บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอได้ป่ะรอคุณอาคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี นี่ก็ ครับเสร็จสองแผ่นนะขึ้นสองแผ่นนะผมเหลืออีก อ่าแผ่นเอสามแผ่นนะครับ คืออย่ารู้นะอย่าดูหรานะครับ
อืมอย่างนี้ได้อยู่
เจียวเลยนะครับนี่ป่ะ เฮ้ยพังหมดเลยไงไง มันรุดหมดแล้วนั่นมันรุดบ่
ไม่เลยนั่นทุ่งที่อาล่าง
เออได้ป่ะ
อ่าได้แล้วนี่
อ่าได้ได้ไป
อืมมันหลุดออกแล้วนี่ แต่มันไม่เด้งออกเนาะ
อ่ะ ไม่รู้แล้วไปเลย
นึกว่ามันมันหลุดออกแล้วมันจะเด้งไปอย่างนี้นะ
ติด ติดติดติดเลยเปล่า ไม่ติดมีติดนั่นติดติดขี้เชื่อมแล้วตู้ขี้ตัวเชื่อมหนึ่ง เออ
แต่ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้เนาะ
เออ
มันขยับมาหน่อยนึง นะ มันถอยน็อตตัวนี้หรือเปล่าเนาะ นะโอเคแล้วดีอยู่
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอาย
ใจบ่
ใจป่ะ
บ่ใจ
บ่
อาจจะไม่ได้ดัง
อ่าแล้วตอนนะตอนบนของบนพวกนี้เคลียร์เนาะ
แต่ก็ได้อยู่
พวกนี้เคลียร์ตรงนั้น
เดี๋ยวเราไปถอยน็อตฝั่งนู้นเอา
เผยเผยนี่เผยนะครับเผย
เร็ว
ครับพี่น้อง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เร็ว
เผยว่านอนห้องนี้นอน น้องจะได้นอนวันไหน เผยคร่าวๆนะ เผยคร่าวๆนะผม เผยคร่าวๆตามที่ตกลงกันไปว่าห้องน้องจะได้เข้านอนวันไหน
ไม่ คลิปเผยหรือแปดคลิปยังไม่เห็น
อ่าอ้าวเขาดีใครใครกล้าพูดมั่วมั่วล่ะเผย
มานอนเลย
นะครับผม เผยว่าน้องจะได้นอนห้องใหม่วันไหนเผยล่าสุดนะครับผม
อ๋อเปิดแล้ว
วันไหนล่ะท่าน
คือ
สรุปวันไหน
ยังไม่รู้เลย <laughs> ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้น่าจะได้เข้านอนครับพรุ่งนี้นะครับผมน่าน่าจะได้เข้านอน เพราะว่า คือเสร็จฟาดรู้ไหมฟาดจบก็คือว่า
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวพักเบรกโฆษณาก่อน
เราสามารถที่จะทำทุกอย่างได้เลยครับนี้น่าจะเป็นเตียงนอนแล้วก็จะเอามาได้เลยเออ พรุ่งนี้มีลุ้นครับมีลุ้นพรุ่งนี้มีลุ้นได้เข้านอนนะครับผม มีลุ้นระทึกพรุ่งนี้นะครับผม
วา โกวา
อือฮึ
เอฟ ซี ก็ติดชื่อโกโกวา
เออ
เขาเรียกเป็นอะไรนะพี่บ่าว
เก้ามันก็ใส่เสื้อโกโกวามา
ฮะ
ที่เราติดอะเขาเรียกแผ่นอะไร
สมาร์ทบอร์ด
เป็นสมาร์ทบอร์ด
ซื้อมันไม่ได้
ติดไปเลยแผ่นฝ้าบอกเขาไปเลยแผ่นฝ้า
อ๋อ เอ๊ะ ขนาดนั้นเลยหรือ
อ่า
พี่เนยห้าบัตรติดลูกอ่ะ
ที่เห็นซื้อมาพอดีตูดเลย
นี่นะครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ให้น้องเขาปัดกวาดเนาะถูเช็ดถู
ถูไม้
อืม
สามรอบ
ถูพื้นนะต้องแบบไม้ถูพื้น
น้องถูทุกวันเลย
ใช่
ไม่เห็นมีอะไรสักทีบอก
นี่คือให้น้องเคลียร์สถานที่นะน้องเขากวาด
น้องเคลียร์ทุกวันเลย
ถ้าไปได้เอา ให้ทำความสะอาดสุดวันนี้นะครับผม ให้เคลียร์เพราะว่าบนฝ้าเสร็จแล้วก็คือทำได้เลยในครัวคราวนี้นะครับผม
น้องไม่มีกุญแจน้องก็ ทำไม่ได้แล้วจะ
เอาเอาให้น้องเขาเลยให้เขาเก็บไว้ ให้น้องยิงอ่ะ เป็นต้องทำความสะอาดนะ
ไป
แต่ต้องบอกน้องเพชรห้ามเล่นอุปกรณ์เราเพราะว่าเห็นน้องเพชรเหมือนจะ
อืมห้าม อืม
เหมือนจะเล่นอยู่
ในถ้าบอกน้องเขาโอเคแล้วเขาน่าจะโอเคอยู่
ก็รู้เรื่องอยู่
เออ ให้ให้พี่สาวเขาคุม ไม่พี่สาวเขาเผยนะเผยแล้ว
เดี๋ยวถือไม้เดียวถือไม้เดียวด้วย
พี่สาวเขาเผยแล้วว่าน้องน้องทั้งสองคนเนี่ยจะไม่กลัวแม่นะ
ไอ้กลัวพี่
เออกลัวพี่พี่พี่พลอย ถ้าพี่พลอยพูดคือน้องเขาจะกลัวไง น้อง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 พลอยเผยแล้ว
เผยอีกแล้วเหรอเผยอีกแล้วเหรอคลิปนี้น่ะ
มันคนละเรื่องนะเผยแต่ก็เผยเข้านอนนี่เผยเรื่อง
หลายเผยมากเลย
เออ
คลิปนี้มันเผยล้วนๆเลย
เผยทั้งคลิป
ไม่รู้เผยอะไรบ้าง
เออ เปิดเผย
ตอนนี้ลืมแล้วไม่รู้เผยอะไรบ้าง
อ่าฮะ
อืม
ตั้งชื่อเลยคลิปเผย
เออคลิปเผย
เผยหนึ่งเผยสอง
เออ ครับผม
เผยความลับทุกอย่างในคลิปนี้
เผยไปเผยมาเดี๋ยวเป็นเผยแหละ
อ่า
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ได้เป็นเผยบ้านอีก
เผยความลับตัวเองเฉยเลย
น้องก้าวก็คิดถึงลาวนะครับอีกทีนะ
ใช่อยู่ที่อยู่
อืม นะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอ่ะ
ไม่ผมจะไปอยู่ถ้ามันครึ้มฝนนะผมชอบ
บรรยากาศดีเนาะ
ใช่แต่ครึ้มฝนมันไปลาวผมชอบมากเลย
ไปหรอกเขาไม่รอแล้วล่ะ
ใคร
คนนั้น
คนไหน
งานเข้าไทย
โอ้ใจดี นี่มี
งานเข้าหลายคลิปมากเลย
วันนี้
เงินเข้ารัว
ตอนเย็นนี่จะโดน
โอ้ล้อเล่นพี่บ่าวเฉย
วางยาวางยาลูกพี่เลย
เดี๋ยวทั้งวันแล้ววันนี้
คนนั้นเหรอ
ผมยีกี้อธิบายอยู่
คนอะไรน้องจอยเหรอ
ขอบคุณครับ
ๆไปรอบนี้น่าจะโตแล้วล่ะ
นะ
น่าจะโต
คนคนที่ขายขายหน่อไม้เหรอ
อ้าวมีมีการเผยอีกคนขาย
ขายลอตเตอรี่
นี่
หน่อไม้
คนอื่นไม่รู้ตัวเองรู้เฉยเลย
เริ่มรู้แล้วเริ่มขายหน่อไม้มาแล้ว
ไม่ใช่
อะไรนะใส่หน่อไม้
ผมว่าผมโดนแน่คืนนี้
ไอ้สาลี
โดนยังไงก็โดน
เรื่องก็
น้องพลอยเนาะ
ไม่ผมผมมีเมียแล้ว
มีเมียก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ขอบคุณ
เมียเมียผมถ้าไม่ถ้าพูดว่าเมียเขาโกรธนะ
เหรอ
ใช่
ย้ำย้ำเมียรัวๆเลยคลิปนี้คลิปนี้
ใช่เมียรู้ช่วงนี้
ไม่รู้จะตั้งหัวข้ออะไร
เมียโกรธถ้าไม่พูดแบบนี้เหรอ
ไม่ คลิปนี้เผยไง เผยแล้ว
เผย
เผยแล้วครับ
ชื่อเรื่องจริงนะชื่อเรื่องจริงคือว่าเผย
โอ
เผย
้
เด็กจะได้เข้านอนวันไหน
แล้วก็เผยอีกทีหนึ่ง
ชื่อเรื่อง ไม่เผยพอแล้ว
ไม่ลองใส่คำเดียวสั้นๆดีกว่าพี่บ่าวเผย
เนาะ
เผยจุด
เออไม่
เผย
จุดจุด
วันไหนเนาะ
ขอบคุณครับ
ง่ายดี
เอฟซีงงเลยเผยอะไรเข้าไปดู
ครับผมก็คุยสนุกๆนะครับผม
ขอบคุณครับ
อืมนะครับ คลิปนี้ที่ในบ่าวโดนเนี่ยแหละพอเย็นๆเนี่ย
อืมได้หัวข้อมาอีกหนึ่ง
อืม
ครับผมขอบคุณมากครับ
มีเด็ดๆเนาะ ขอบคุณครับเนี่ยผู้หญิงพูดขอบคุณค่าเลย
ปลอมตัวกำลังปลอมตัวอยู่
ปลอมตัวเหรอ
ปลอมตัวเป็นแอดมินอยู่
โอ้โห
ต้องโปรโมทแอดมิน
เผย เผยเลย
เบื้องหลังเบื้องหลัง
อืมกำลังกำลังการจะทำ
ใช่
เบื้องลึกของพี่บ่าว
อืม
พี่บ่าวเผย
ก็พูดคุยกันนะสนุกสนานไอ้พี่นะ
เผย
โดโงวาโดโกโกวา
ครับ ก็เผยเรื่องว่าน้องเขาเข้าอยู่วันไหนนะครับผมวันนี้ คืองานเราก็ที่ว่าตอนนี้คือ อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เผย
เผย เหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ ติดตามดูตอนต่อไปว่ามันคืออะไรนะครับผมเผย
ขอบคุณครับ
เผยทั้งคลิป
ใช่ เปิดเผยทุกอย่างเนาะ
ใช่
คลิปนี้ครับผม
เปิดวง
อืมมันปรุงมันไม่ได้
เพิ่งเห็นคลิปกัปตันวันนี้เลยหายไปนานเลยนะกัปตันเพิ่ง
เหรอ
เหรอ
เด้ง
เหรอ
เอฟ ซี มาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
เหรอ
อืมใช่
ขอบคุณครับ ล่าสุดมาเห่าจริงนะ
อืมมาหอแล้ว
โอเคนะครับ
ถ่ายคลิปมาขึ้นไหม
นะ
ต้องต้องไปแปลงหน้าเหมือนคลิปหมา
มันต้องมันต้องที่ใหม่
คลิปไหม
ใช่
อืม
ก็ขอบคุณนะผมยังรับชมกันอยู่นะครับผมไอทีนะ
อืมเดี๋ยวไม่ไม่ชมไม่
อาจจะไร้สาระหน่อยนะครับผมแต่ก็
ไปสายอังกฤษ
จริงๆนะครับผม <laughs> คือเน็ตตรงนี้มันช้ามากนะต้องรอเน็ตโหลดก่อนคือทีมงานอาจจะอาจจะลงคลิปช้าก็เลยแบบ
ช้ามากเลย
แต่ว่าเห็นพี่บ่าวนี่ถ่ายรัวๆเลย
งานก็ ใช่คือบางช่วงเน็ตแรงนะก็เลยแบบเห็นลงคลิปบ่อยก็ ก็ใจนะเข้าใจทีมงานเรานะครับผมก็ลงคลิปด้วยทำงานด้วยนะครับผม
แต่ยังมามาเทสเน็ตเนี่ยเน็ตผมยังไม่ได้ test เลยนะ
ต้องหารายได้เลี้ยงครอบครัวด้วยนะครับอีกทีนะ ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมรอครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ถ่ายอย่างเดียวไม่ได้ test เน็ตเลย